สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับแม่หมอไมเทิลอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาจัดอันดับดวง 12 ราศีประจำเดือนพฤษภาคมกันค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าแต่ละราศีของเพื่อนๆเนี่ยราศีไหนจะดวงดีหรือดวงตกกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 12 นะคะ ราศีเมถุน ที่จะต้องระวังใน 3 เรื่องด้วยกันเลยค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ ที่จะพบปัญหาค่อนข้างเยอะ รู้สึกอึดอัดกับการทำงานนะคะ ในส่วนของการเงินค่ะ ที่จะต้องประหยัดสักนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าการเงินจะสะดุดได้ค่ะ และคนโสดนะคะ ที่จะต้องระวังเลยค่ะ เจอคนเจ้าชู้ จะคุยกับใครเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีก่อนนะคะ ต่อกันที่อันดับที่ 11 นะคะ ราศีพิจิกค่ะ ต้องระวัง 2 เรื่องด้วยกันนะคะ การงานและการเงินค่ะสำหรับการงานของชาวราศีพิจิกนะคะ ที่ต้องระวังเลยก็คือจะมีคนเอางานที่เรารู้สึกว่าไม่ถนัดเนี่ยเข้ามาให้ทำนะคะ ก็แนะนำว่าจะต้องดูดีๆ ไม่ควรฝืนนะคะ ถ้าฝืนเนี่ยก็จะยิ่งพัง ถ้าไม่ถนัดจริงๆ แนะนำให้ปฏิเสธไปก่อนจะดีกว่าค่ะ ในส่วนของการเงินนะคะ แนะนำว่าช่วงนี้อาจจะต้องประหยัดสักนิดนึง เพราะการเงินเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาได้ ช่วงนี้ก็ต้องใจแข็งกับของที่เราอยากได้ไว้ก่อนนะคะ ต่อกันที่อันดับที่ 10 ค่ะ ราศีธนูค่ะ ในส่วนของการงานนะคะ ที่ทำอะไรเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจ อาจจะเจอปัญหาจุกจิกทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดกับการทำงานค่ะ แล้วก็ยังรวมไปถึงการเงินนะคะ ที่ยังไม่ค่อยพอใจกับเงินที่เรามีสักเท่าไหร่ แม้ว่าจะเข้ามาก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่เราก็ยังไม่พอใจอยู่ดีค่ะ แนะนำก็ให้พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีก่อนนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ สำหรับอันดับที่ 9 นะคะ ราศีมีนค่ะ ในเรื่องของการเงินที่มีเกณฑ์จะเสียเงินไปกับการซ่อมรถหรือว่าการซื้อรถก็คือเสียเงินไปกับของชิ้นใหญ่ อาจจะต้องไตร่ตรองการเงินของตัวเองให้ดีนะคะ ระวังจะสะดุดได้ค่ะ และในส่วนของคนมีคู่นะคะ ก็เป็นช่วงที่จะต้องทบทวนความสัมพันธ์ของตัวเองว่ายังดีอยู่ไหม หรือบางคู่เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเลิกลากันได้ค่ะ อันดับที่ 8 นะคะ ราศีกุมภ์ค่ะ การงานเนี่ยค่อนข้างเครียดพอสมควรเลยค่ะ หาทางออกไม่ได้เพราะเนื่องจากอยากจะพึ่งตัวเองอย่างเดียว แนะนำให้ลองเปิดใจฟังความรู้สึกของคนรอบข้างบ้างก็ได้ค่ะ เผื่อจะมีไอเดียดีๆในการทำงานให้เรานะคะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ แม้ว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะดูราบรื่นดี แต่ว่าก็ต้องระวังนะคะ จะมีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เอาแต่ใจเป็นพิเศษเลยค่ะ สำหรับอันดับที่ 7 ค่ะ ราศีตุลนะคะ ค่อนข้างเครียดกับการทำงานเหมือนกัน พบเจอทั้งความกดดัน แล้วก็อาจจะโดนเจ้านายเพ่งเล็งนะคะ ทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจในการทำงานสักเท่าไหร่ค่ะ ในส่วนของรายจ่ายเนี่ยก็มีค่อนข้างที่จะเยอะ แนะนำให้วางแผนการใช้เงินให้ดีนะคะ ไม่งั้นการเงินก็จะสะดุดได้เช่นกันค่ะ สำหรับอันดับที่ 6 นะคะ ราศีเมษค่ะ คนโสดเนี่ยจะต้องระวังสักนิดนึงนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนได้นะคะ เนื่องจากโอเคเราเข้าใจคนโสดอาจจะเหงาเป็นพิเศษในช่วงนี้ แต่ว่าก็อย่าละเลยไปนะ เช็คให้ดีว่าคนที่เราคุยอยู่เนี่ยมีใครที่เป็นเจ้าของแล้วหรือยังค่ะ อันดับที่ 5 นะคะ ราศีมกรหรือราศีมังกรค่ะ อันดับที่ 5 เนี้ยค่อนข้างดีในเรื่องของการงานนะคะ งานเนี่ยก็จะเริ่มเข้าตาผู้ใหญ่และมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีจากการทำงานค่ะ คนโสดนะคะก็มีความสุขดีกับความโสดของตัวเอง แล้วก็ยังได้พบเจอเพื่อนสนิทหรือว่าครอบครัวเนี่ยแนะนำคนดีๆเข้ามาให้ได้รู้จักด้วยค่ะ ในส่วนของคนมีคู่ก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ มีความรักค่อนข้างอบอุ่นเลยค่ะ มีการ take care กันที่ดีนะคะ แล้วก็ยังมีเป้าหมายในอนาคตตรงกันด้วยค่ะ สำหรับอันดับที่ 4 นะคะ ราศีกันย์ค่ะ ราศีกันในเรื่องของการงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆในการทำงาน หรือสำหรับใครเนี่ยที่หางานอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับงานใหม่นะคะ ที่โตมากกว่าเดิม หรือแม้กระทั่งว่าคนที่ทำงานอยู่เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ทำแล้วเนี่ยเรามีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของการเงินนะคะ ก็ได้มาเรื่อยๆแบบสบายๆใช้จ่ายได้อย่างสบายเลยค่ะ แต่ถ้าใครเนี่ยอยากได้เงินที่เป็นเงินก้อนนะคะ ก็แนะนำให้ค่อยๆเก็บเองมันจะได้เป็นเงินก้อน แต่ว่ายังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้เงินมาแบบเป็นก้อนนะคะ ในส่วนของคนโสดค่ะ จะพบเจอคนที่มีฐานะค่อนข้างดีบุคลิกดีเข้ามาพูดคุยหรือว่าทำความรู้จักกับเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ สำหรับอันดับที่ 3 ค่ะ ราศีกรกฎนะคะ เด่นในเรื่องของการเงินเลยค่ะ ที่มีเงินมากพอใช้จ่ายได้อย่างสบายเลยค่ะ แต่แนะนำนิดนึงนะว่า แม้ว่ามีมากพอใช้จ่ายก็ยังมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับของชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็ระวังนิดนึงว่าอาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงินด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของการงานนะคะของชาวราศีกรกฎก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางเนื่องจากการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมไปถึงมีการก้าวหน้าในการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ อันดับที่2นะคะ ราศีพฤษภค่ะ การงานค่อนข้างราบรื่นเลยค่ะ พบเจอเพื่อนร่วมงานที่ดี หัวหน้าที่ดี และยังมีการจัดการงานที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำงานได้ไหลลื่นแบบไม่ติดขัดเลยค่ะ ในส่วนของการเงินด้วยนะคะ ก็ไม่ติดขัดเช่นเดียวกัน ใช้จ่ายได้อย่างสบายเลยค่ะ อันดับ2เนี่ยราศีพฤษภก็ค่อนข้างที่จะคล้ายอันดับที่3นะคะ ที่ว่า ใครที่เห็นเรามีเงินเยอะเนี่ยก็ยังมีเกณฑ์ที่จะโดนเขาเข้ามาหยิบยืมเงินได้ค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยแนะนำให้พิจารณาให้ดีนะคะ ว่าใครที่เราควรจะให้หรือว่าใครที่เราควรจะไม่ให้นะคะ สำหรับอันดับที่1นะคะ ราศีสิงห์ค่ะ ต้องบอกว่าดีแทบทุกเรื่องเลยนะ การงานการเงินคนโสดความรักคนมีคู่นะคะ การงานเนี่ยก็จะได้พบเจออะไรใหม่ๆจากการทำงาน เช่นสถานการณ์การทำงานเนี่ยปรับตัวค่อนข้างที่จะดีขึ้น หรือเพื่อนร่วมงานก็มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับเรานะคะ การเงินเนี่ยก็ไม่ขาดมือเลยค่ะ มีเข้าค่อนข้างมากเลยค่ะ แต่ว่ามีรายจ่ายก็ค่อนข้างออกมากเหมือนกัน แต่รายจ่ายรายรับเนี่ยค่อนข้างสมดุลกัน แล้วก็ไม่สะดุดไหลลื่นได้อย่างดีเลยค่ะ และสำหรับคนโสดนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะพบเจอคนที่ถูกใจ แล้วก็สามารถพัฒนามากกว่าการเป็นคนคุยได้นะคะ ในส่วนของคนมีคู่เนี่ยค่อนข้างดีเหมือนกันค่ะ เป็นช่วงที่ปรับตัวเข้าหากัน แต่ก็ทั้งสองฝ่ายเนี่ยพยายามช่วยกันเป็นอย่างดีเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการจัดอันดับดวง 12 ราศีประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ชอบกันไหมคะ ถ้าชอบนะคะก็สามารถกดติดตามเป็นแฟน channel ช่อง aduang มะไว้ได้ที่ LINE TV นะคะ หรือถ้าใครยังไม่จุใจเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน aduang ได้นะคะ ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยค่ะ ในนั้นเนี่ยก็จะมีพ่อหมอแม่หมอท่านอื่นเนี่ยให้บริการอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ รวมไปถึงแม่หมอไมเทิลด้วยนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เหี้ยอะไรวะ
วันนี้แกเป็นอะไรวะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง
ไม่รู้อ่ะหงุดหงิดอ่ะหน่วงๆท้องแปลก
เมนจะมาปะเนี่ย
เออว่ะ แม่งรอบมาพรุ่งนี้ว่ะ แก เพราะว่าไพ่ประจำวันแอปเนี้ยแม่นมากเลยเว้ย
เฮ้ยไหนลองดูดิ แอปนี้ปะ
เออ
ฉันได้ไพ่ King of Swords ว่ะแก แล้วแกได้อะไรอ่ะ
Queen of Cup ว่ะ